สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับผู้ชมเข้าสู่ช่องข่าวดาราร้อนแรงค่ะ
อ้น สราวุธทนไม่ไหวโผล่คอมเมนต์หมอก้องหลังออกมาปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ จากกรณีที่กลุ่มเยาวชนได้ออกมารวมตัวชุมนุมประท้วงเพื่อขับไล่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาให้ลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี โดยมีทั้งเหล่าบรรดาประชาชนและกลุ่มนักศึกษาจำนวนไม่น้อย มาร่วมชุมนุมในครั้งนี้ ซึ่งระยะเวลานั้นยืดเยื้อมานานกว่า สอง เดือนแล้ว ล่าสุดทางด้านนักแสดงชื่อดังอย่างหมอก้องได้ออกมาโพสต์รูปภาพใต้พระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พร้อมระบุแคปชั่นว่าพระองค์ท่านสอนด้วยการกระทำให้เป็นแบบอย่าง ซึ่งจากนั้นหมอก้องได้คอมเมนต์ต่อท้ายอีกว่าลงรูปเป็นการเตือนสติตัวเอง เปิดเข้ามาให้เห็นบ่อยๆว่าอย่าหลุด อดทน ซึ่งก็มีทางด้านชาวเน็ตเข้ามาบอกให้อดทนหลังกลุ่มเยาวชนปลดแอกล่วงสถาบันพระมหากษัตริย์ และดูเหมือนว่าจะลุกลามและรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งงานนี้ทางด้านเพื่อนนักแสดง อย่างอ้นสราวุธได้เข้ามาคอมเมนต์กลางอินสตาแกรมของหมอก้อง เอาไว้ด้วยว่าทรงสอนให้มนุษย์อดทน และเมตตา นั่นเองล่ะค่ะ